ไปดูที่ดินสวยริมอ่างมาบประชันกันค่ะ จากพัทยากลางนะคะ เราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสยามคันทรีคลับค่ะ ถนนก็กว้างขวางนะคะ ผู้คนหนาแน่นร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะ ร้านสะดวกซื้อร้านค้าต่างๆ ตลาดร้านขายยานะคะ เต็มสองข้างทางเลยค่ะ ขับตรงไปตามถนนเลยนะคะ แล้วก็เราก็มาเลี้ยวขวาตรงซอยพรประภานิมิตร สามสิบสี่ทับหนึ่งค่ะ จากปากซอยมา ห้าสิบ เมตรค่ะ ก็จะเจอแปลงที่ดินอยู่ขวามือตรงนี้เลยนะคะ แปลงสวยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าแปลงที่ดินค่ะ
ที่ดินสวยนะคะ ริมอ่างมาบประชันค่ะ หน้าปากซอยพรประภานิมิตร สามสิบสี่ทับหนึ่งนะคะ นี่คือเป็นภายในแปลงค่ะ หน้าแปลงกว้างถนนหน้าแปลงกว้างอยู่ที่ แปด เมตรเลยนะคะ รูปสี่เหลี่ยมสวยงามนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินริมอ่างค่ะ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะเลือก หนึ่ง ไร่ สอง งาน สี่สิบห้า ตารางวา หรือจะเลือก เก้าสิบแปด ตารางวาได้หมดค่ะ แปลงนี้สวยงามไม่ต้องถมเลยค่ะ สามารถทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ